วอลเลย์บอลสาวไทยโชว์โหด ไล่ตบแคนาดาชนะขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรก นัดที่สอง ระหว่างทีมชาติไทยอันดับที่ สิบห้า ของโลก พบกับแคนาดาอันดับที่ สิบสี่ ของโลก ที่เมืองอันตันยา ประเทศตุรกี วันที่ หนึ่ง มิถุนายน โดยเซตแรกเป็นทีมไทยออกสตาร์ทช่วงต้นได้ดีกว่า วิภาวีสีทองที่ได้รับโอกาส ยิ่งเล่นยิ่งดี ตบทำแต้มให้ทีมหนีห่าง สิบเก้าต่อสิบสาม ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตสองสาวไทยเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น ทำแต้มนำก่อน สิบห้าต่อแปด ท้ายเซตแคนาดาสู้สุดตัว ตามตีเสมอ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ แต่เป็นสาวไทยที่นิ่งกว่า เอาชนะไปได้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต เซตสามแคนาดาทำแต้มนำก่อน เจ็ดต่อห้า แต่สาวไทยพลิกสถานการณ์แซงนำ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด พร้อมปิดเซตเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซต คว้าสามแต้มแรกได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ หลังจบเกมเรามารับฟังความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับแมตช์นี้ โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทย คุณคือทีมโปรดของฉัน ทุกคนในทีมเล่นได้ดีมากในวันนี้ ขอให้ชนะทุกนัด รักคุณ มอนสเตอร์น้อยแห่งเอเชีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือเวทมนต์ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย และความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แม้ว่าฉันจะเป็นคนฟิลิปปินส์ แต่ฉันก็ภูมิใจในประเทศไทยมาก ที่ทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถอยู่ใน วี เอ็น แอล ได้ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จากแคนาดา ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความพ่ายแพ้ สาม ครั้งติดต่อกันใน วี เอ็น แอล พวกเธอล้างแค้นแคนาดาในการแข่งขันชิงแชมป์โลกได้สำเร็จ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยคุมเกมไว้ได้ทั้งหมด เป็นเกมที่น่าประทับใจมาก แคนาดาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่วันนี้ทีมไทยทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เกมการเล่นของไทยสมควรชนะแล้ว ยินดีด้วยกับทีมไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยใช้ลิโบโลหกคนกับแคนาดา ไทยทำให้ปีนี้สนุกมาก พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเกมรับก็สามารถชนะได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์ สำหรับชัยชนะครั้งแรกใน วี เอ็น แอล ปีนี้ พวกคุณทำได้ดี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ครั้งแรกที่ฉันเห็นวิภาวี ก็คือในรายการเอเชียวอลเลย์บอลกลางปี ในความคิดของฉัน ทักษะการเล่นของเธอไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกคุณแข็งแกร่งกว่าปีที่แล้ว เกาหลีจะประมาทไทยไม่ได้ เพราะไทยมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งหลายคน และบางคนสามารถเล่นในลีกเกาหลีของฉันได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันรู้สึกมีความสุขมาก ฉันรักทัดดาว ฉันเป็นแฟนอันดับหนึ่งจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แปลกใจมากที่ทีมไทยซ่อนอาวุธลับอย่างวิภาวีไว้ ฉันคิดว่าพรพรรณเป็นเซตเตอร์ที่มีพรสวรรค์ และมีทักษะที่คาดเดาไม่ได้ ทำได้ดีมากไทยแลนด์ ดูเพลินมากสาวๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แมตช์นี้วิภาวีทำได้เหนือความคาดหมายจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทำได้ดีมากไทยแลนด์ รักนะ พวกคุณคือทีมมหัศจรรย์จากตุรกี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เยี่ยมมากไทยแลนด์ ฉันหวังว่าคุณจะชนะต่อไป ทีมโปรดของฉันรองจากตุรกี พวกเธอน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเธอสนุกกับทุกช่วงเวลาและยิ้มได้เสมอ รักทีมไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เก่งมากไทยแลนด์ วิภาวีคืออาวุธลับ พวกคุณเก่งมาก ตัวเล็กแต่ใจสู้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขากลับมาพร้อมกับทุกอย่าง ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ทีมโปรดตลอดกาลของฉัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทย ทีมเวิร์กดีมาก วิภาวีเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด เธอทำให้เราประหลาดใจ ฉันอยากเห็นเธอเล่นในนัดต่อไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันรักทั้งทีมไทยและแคนาดา จะคอยเชียร์พวกคุณ ขอให้โชคดีในทุกแมตช์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่คือความมหัศจรรย์ของทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดาวดวงใหม่ปรากฏขึ้นแล้ว วิภาวีจะเล่นในลีกเกาหลีในฤดูกาลหน้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณ พวกคุณยอดเยี่ยมมาก ทั้งเทคนิค ความว่องไว และความฉลาด จากตุรกี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ยินดีกับทีมสาวไทยที่ชนะนัดแรกใน วี เอ็น แอล วันนี้เล่นได้ดีมาก ทีมเวิร์กของพวกคุณยอดเยี่ยมและสมบูรณ์แบบ หวังว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกนัด จนกว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมโปรดของฉัน แฟนตัวยงจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยมีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม เล่นได้สนุกที่สุดกว่าทุกคู่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมาก ราชินีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่คือวอลเลย์บอลสาวไทยที่สามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้ทุกเวลา รักคุณไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย วิภาวีเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของอัชราพรที่บาดเจ็บ ฉันหวังว่าพวกเธอจะไปได้ไกลกว่าในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วิภาวีแจ้งเกิดในแมตช์นี้ วิภาวีอยู่ทุกที่บนสนาม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มีใครอีกไหมที่เป็นผู้เล่นลับจากทีมแห่งรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าทีมนี้ไม่ใช่ผู้เล่นหลักของทีมวอลเลย์บอลแคนาดา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยเล่นได้ดีมาก อย่าลืมว่าคุณไปที่นั่นเพื่อชัยชนะ ไม่ใช่เพื่อประสบการณ์เหมือนครั้งก่อนๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เข้มแข็งไว้นะประเทศไทย แฟนจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ภูมิใจกับสาวไทย เราภูมิใจในตัวคุณมาก ทีมจากประเทศไทย พวกเราชาวบราซิลยินดีเสมอเมื่อทีมไทยชนะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีไทยแลนด์ กับความสำเร็จของทีมคุณ ด้วยรักจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำไมเราถึงรักทีมไทยแลนด์ ก็เพราะทีมไทยเป็นทีมที่มีความสุขและสวยงามที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทย คุณแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่ส่วนสูงและพรสวรรค์ แต่มาจากการทำงานเป็นทีม สนับสนุนจากบราซิล หวังว่าจะได้พบคุณในไม่ช้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วันนี้เป็นวันของวิภาวีจริงๆ เธออาจไม่ใช่ตัวหลัก แต่วันนี้เธอโดดเด่นมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า วิภาวีเธอพลาดการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บ และเธอยังเป็นผู้เล่นที่ได้รับคำวิจารณ์มากมายจากแฟนๆ แต่เธอคือผลผลิตของความอดทน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยวันนี้แข็งแกร่งมาก ทุกคนในทีมทำผลงานได้ดี เพราะวอลเลย์บอลเล่นกันเป็นทีม ระบบทีมจึงสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอพลังแห่งความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม นำทีมไทยไปสู่ความสำเร็จ ออกไปพิชิตทุกทีม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แคนาดาขาดผู้เล่นที่ดีที่สุดและตัวตบเคียร่าฟานลิก ทีมนี้ยังมีพื้นฐานการเล่นที่อ่อนแอ พวกเขาอาจจะดูดีขึ้นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง แต่ใน วี เอ็น แอล ดูเหมือนผู้เล่นของพวกเขาเหมือนจะไม่ได้รับการสอนพื้นฐานเลย เมื่อพวกเขาเริ่มเล่นควรรู้ว่าถ้ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้ก็ชนะไม่ได้ มันเรียบง่ายมาก ง่ายจริงๆดิ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รู้สึกภูมิใจกับทีมนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พิมพิชยาเป็นผู้เล่นคนโปรดของฉัน กว่าคุณจะรู้จักเธอก็สายเกินไปเสียแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นักกีฬาสาวไทยทุกคนสู้อย่างสมศักดิ์ศรี นี่คือชัยชนะแห่งความทุ่มเท ความภาคภูมิใจของเอเชีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอปรบมือให้สาวผมสั้นที่มาแทนอัชราพร เธอป้องกันได้อย่างดีเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชัชชุออนเก่งจริงๆ แต่ต้องแก้ไขในการรับบอลนิดหน่อย Good job Thailand ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทีมไทยมีร่างกายที่เล็กกว่าแคนาดา แต่ชนะด้วยความสามารถล้วนๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ให้เครดิตกับเซตเตอร์ของไทย เธอเป็นตัวเซตที่ยอดเยี่ยมและฉลาดมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า จากการแข่งขันกับอิตาลี ทีมไทยเป็นรองอิตาลีที่เป็นทีมอันดับสองของโลกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นทีมไทยน่าจะแข่งขันกับทีมอื่นๆได้สบาย ไม่น่าเป็นรองทีมใดมากนัก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มของประเทศไทย ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมาก เพราะวันนี้คุณน่าทึ่งและยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากในการแข่งขันครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ส่วนทีมแคนาดาคุณก็ทำได้ดี ฉันให้กำลังใจพวกคุณ ในสักวันหนึ่ง ฉันเชื่อว่าพวกคุณจะมีวันที่ยอดเยี่ยม และฉันเชื่อว่าประสบการณ์จะทำให้คุณได้เติบโตขึ้น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันสงสัยว่านี่คือทีมไทยทีมเดียวกัน ที่แข่งในซีเกมที่กัมพูชาวันก่อนจริงหรือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รอชมเกมต่อไปไม่ไหวแล้ว พวกเธอเล่นด้วยสปิริต ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ประทับใจวิภาวี เธอเล่นเก่งมาก รักทีมไทยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดาวรุ่งที่มาแรงตอนนี้ก็คือวิภาวี วิภาวีร้อนแรงมากในวันนี้ เธอได้แจ้งเกิดแล้ว ฉันรักเธอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ทั้งหมดมัวแต่เล่นติ๊กต็อก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันยกนิ้วให้สุภัตรา เธอรับบอลให้ทีมได้เยอะมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไทยสร้างความลำบากให้กับแคนาดาจริงๆ อันดับโลกที่สูงกว่าไม่ได้การันตีชัยชนะเสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าไทยจะแข็งแกร่งกว่าในทุกครั้งที่ผ่านมาจากอิตาลี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันคิดว่าพรพรรณอาจเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปมากที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์และชื่นชมทีมไทยจริงๆ ฉันจ่ายค่าสมัครสมาชิกเสมอ เพื่อฉันจะได้ดูเกมทั้งหมดของพวกเธออย่างเรียลไทม์ ฉันหวังว่าพวกเธอจะได้เข้าร่วมในโอลิมปิกด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วฉันรู้สึกตกใจมาก กับการเล่นที่ดีของพวกเธอและการต่อสู้อย่างหนักเพื่อชัยชนะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบดูผู้หญิงไทยเล่นมาก พวกเธอมีชีวิตชีวาและเกมการแข่งขันที่ดี จากบราซิลที่รักทีมไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วิภาวีเปลี่ยนตัวเพราะอัชราพรบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมวันก่อน วันนี้เมื่อวิภาวีเป็นดาวเด่นของการแข่งขัน คุณจะเห็นอัชราพรเดินเข้าไปหาเธอ และแสดงความยินดีกับเธอด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเหมือนแม่ที่ภูมิใจ แม้ว่านี่จะหมายความว่าทั้งคู่จะต้องต่อสู้กันเพื่อตำแหน่งหกตัวจริงในอนาคต สามารถบอกได้ว่าทีมนี้มีความสนิทกันและเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์และฉันภูมิใจมากที่ทีมไทยไปถึงจุดนี้ได้ พวกเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันรักทีมไทยทุกคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่รู้ทำไมหลงรักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ทักษะของพวกเธอไม่เหมือนใคร รวดเร็วและน่าสนุก ถึงตัวจะไม่สูงแต่ก็สามารถเอาชนะได้ ด้วยความเก่งกาจของวอลเลย์บอลระดับสูง ขอชื่นชมทีมไทย พวกเธอสมควรเป็นราชินีของวอลเลย์บอลอาเซียน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อัชราพรสบายดีไหม หวังว่าเธอจะกลับมาสตาร์ทหกตัวจริงได้ แต่วันนี้วิภาวีทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รักประเทศไทย พวกเขาคือทีมโปรดของฉัน โจมตีได้ ว่องไว กล้าหาญ รักจากอเมริกา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทีมชาติไทยกำลังมาแรงในการแข่งขัน พวกเธอเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับการเชียร์ จากบราซิล ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันชอบวิภาวี ฉันเห็นเธอเติบโตตั้งแต่เป็นตัวสำรองในทีมไทย เธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมไทย ยู ยี่สิบสาม ที่เคยมาเล่นในกรุงมะนิลา แล้วดูเกมของเธอตอนนี้สิ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าทึ่งที่ไทยก้าวสู่ระดับโลกแล้ว หวังว่าทีมหญิงอินโดนีเซียจะเป็นเหมือนทีมสาวไทย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เป็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ที่ได้แสดงความคิดเห็นที่น่าประทับใจดังนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆ อัดอั้นตันใจจากวันที่แพ้อิตาลีแบบน่าเสียดาย วันนี้ได้ระบายความอัดอั้นออกไปหมดแล้ว ฟอร์มมาเปี้ยงวันนี้เอาทุกคน ลิเบโร สุภัตรา ปิดทองหลังพระ ปฏิกิริยาตอบสนองไวมาก ส่วนคนที่แจ้งเกิดเต็มตัววันนี้ก็คือวิภาวี ต่อไปนี้เราจะมีผู้เล่นที่ทดแทนกันได้อย่างสมบูรณ์ ในตำแหน่งของอัชราพร ปลื้มใจจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังเกมการแข่งขันจบลง ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลงสนามพบกับโปแลนด์ในวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี และสุดท้ายขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ